สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำวิธีการดูช่อง แอล อี ดี ที วี สามสิบสอง นิ้ว Alpha โมเดล สามสองห้า มีกล่องดิจิตอลในตัวนะครับ ดูที่รีโมทนะครับ มีปุ่มเมนูอยู่ตรงกลางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ปุ่มเลื่อนรายการขึ้นลง แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนรายการซ้ายขวา แล้วก็ปุ่มทำรายการ คือปุ่ม Enter อยู่ตรงกลางนะครับ วิธีการดูช่องเรากดเมนูนะครับ แล้วก็เลื่อนรายการ แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็เลือกประเทศ ปุ่มซ้ายขวาก็คือเลือก เราเลือกที่ประเทศไทยนะครับ หลังจากนั้นก็เลื่อนรายการมาที่ประเภทค้นหานะครับ เปลี่ยนตรงนี้ให้เป็น ดี ที วี นะครับ โดยการกดปุ่มด้านขวามือนะครับ หลังจากนั้นกดปุ่ม Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับทำการดูช่อง ตัวเครื่องก็ทำการดูช่องประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือตัวเครื่องทำการดูช่องครบแล้วนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ยี่สิบ ช่อง แล้วก็ตรงนี้ข้างล่างจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ตอนนี้ได้ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว หลังจากได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเครื่องก็ทำการบันทึกโดยอัตโนมัติ เราก็จะทำการตรวจสอบช่องครบไม่ครบอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
การรวมตัวกันของพี่น้องเกษตรกรถือเป็นหนึ่งแนวทางในการที่จะช่วยพัฒนาด้านการเกษตรนะคะ
เราตรวจสอบช่องนะครับ เรากดปุ่ม Enter
เพราะว่าการรวมตัวกันนอกจากจะสามารถช่วยเพิ่มอำนาจการต่อรองทั้งด้านของการซื้อปัจจัยในการผลิตและการขายผลผลิตได้แล้ว
เพื่อตรวจสอบว่ามีช่องครบไหมเลื่อนรายการ ดู มีช่องไหนมั่งนะครับ
ยังจะก่อให้เกิดความร่วมมือในหมู่คณะ มุ่งเน้นในเรื่องของการมีส่วนร่วม
อันนี้ก็คือครบทุกช่องแล้วนะครับ
กรทั้งสองกลุ่มที่รายการของเราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมรับชมกันไปในวันนี้ค่ะ การรวมกลุ่มกันก็จะทำให้เกิด
ลือนี่แหละครับว่าเห็นผีกัน เมื่อกี้ผมก็เลยชวนอาตมา
หลังจากเราตรวจสอบแล้วว่ามีครบทุกช่องแล้ว
เพื่อความสบายใจของ
ตัวเครื่องก็ทำการดูช่องเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ
อาตมาก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากแบรนด์ Alpha ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เอาจริงๆนะครับท่าน จากที่แม่ละม่อมพูดเนี่ย ผมคิดว่าแกเพ้อ